สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ โอเล่ตั้งเป้าหมายผ่านสามเกมนี้ไม่ได้คงต้องไป หลังจากที่กุนซือชาวนอร์เวย์นั้นเปิดบ้านพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลแบบหมดรูปที่ ห้า ประตูต่อศูนย์นั้น แหล่งข่าวอย่างคริสวิลเลอร์ได้รายงานว่า โอเล่กุนนาโซชาเริ่มไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเองที่ทำผลงานพาทีมตกต่ำได้ขนาดนี้ แถมเริ่มมีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดนั้นเริ่มไม่มั่นใจในการทำงานของกุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้อีกแล้ว โดยมีความเป็นไปได้ที่บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดจะตัดสินอนาคตของโอเล่กุนนาโซชาจาก สาม เกมต่อไปนี้ เริ่มต้นด้วยการไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาต่อด้วยการไปเยือนอตาลันตาเช้าวันพุธที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ค่ำวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกาบอกเลยว่าแต่ละแมตช์หนักหนาสาหัสแน่นอน สื่อดังประโคมข่าวคอนเต้ปูเสือรอเป็นกุนซือแมนยูไนเต็ด ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซือมากประสบการณ์ที่กำลังว่างงานอยู่ตอนนี้กำลังเฝ้าดูสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด โดยเขาเลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอจากทุกทีมที่จะให้เขาไปเป็นกุนซือ แถมสายข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างดีมาซิโอก็ยังกระพือว่าคอนเต้นั้นได้รับการติดต่อจากแมนยูไนเต็ดในการพูดคุยเบื้องต้นแล้วนั่นไง ส่วนเรื่องนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าการจะอยู่หรือไปของโอเล่กุน่าโซชานะจ๊ะ เด็กผีว่าไงผีแดงยุคคอนเต้ใช้แผนใหม่ สามห้าสอง ข่าวจากสื่อ tier ห้าอย่างเดอะซันได้ออกมาวิเคราะห์ว่าหากกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้นั้นเข้ามาคุมทีมแทนโอเล่กุนน่าโซชานั้น ก็จะต้องมีการปรับแผนการเล่นอย่างไม่ต้องสงสัย โดยมีการคาดการณ์ถึงแผนการเล่นใหม่ของทัพปีศาจแดงในยุคของกุนซือชาวมักกะโรนี ซึ่งจะมาในระบบ สามห้าสอง ดังนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดเดเคอาร์เซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนจะประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอลวารานและมิลานสคินเนีย ส่วนกองกลาง ห้า คนประกอบไปด้วยลุคชอวิงแบ็กฝั่งซ้ายอารอนวานบิซาก้าวิงแบ็กฝั่งขวาเฟสเป็นมิดฟิลด์ตัวเก็บกวาดส่วนพอป็อกบาและบูโน่ฟันเดสจะเป็น double playmaker มาที่ สองกองหน้าล่าตาข่ายประกอบไปด้วยคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับเลาตาโรมาติเนส ซึ่งในส่วนของมิลานสกินเนียและเลาตาโรมาติเนสที่สื่อคาดการณ์นั้นเป็นเพราะว่าคอนเต้เคยคุมทีมอินเตอร์มิลานและโปรดปรานสองคนนี้ ส่วนแผนแบบนี้จะเป็นจริงได้ไหมแฟนผีก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า